สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel นะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันแนวทางนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายฮานอยมัดรวมนะคะสำหรับวันนี้วันที่ แปด เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ทุกๆการรับชมทุกๆการติดตามขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันก่อนนะคะ ของเมื่อวาน ของเมื่อวานที่สาวโอนให้ไปนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายก็เด่นเก้ากับสามนะคะ ฟันที่เก้าเนาะ สำหรับเฉพาะกิจนะคะออก หกสี่หนึ่งนะคะ หกสี่หนึ่ง สำหรับตัวนี้ก็หลุดไปนะคะ เฉพาะกิจออกแปดสี่นะคะ แปดสี่กะบ่มีเด้อพี่น้องหลุดนะคะ พิเศษออกศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์สี่สองก็หลุดนะคะ สามสามพี่น้องเมื่อวานนี้สาวโอนบอกว่าระวังเบิ้ลนะคะ ยังจะตามมาอีกเนาะ สาวโอนก็กันไว้นะคะ เบิ้ลเนาะ ตัวเบิ้ลก็มาในเอ่อ สามสามนะคะ มาตรงๆเนาะพี่พี่ เอฟ ซี สำหรับตัวเบิ้ลนะคะ ยังเข้าอยู่เนาะ มีพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับตัวเบิ้ลไปเป็นแนวทางบ้างหรือเปล่าเนาะพี่น้อง ยังมาเข้าตัวเบิ้ลอยู่นะคะ วันนี้มีเบิ้ลเนาะ เบิ้ลสามสามนะคะ ตัวเดิมเนาะ ของเมื่อวานนะคะ ของวันที่หก สำหรับปกตินะคะ สามแปดหก ตัวเบิ้ลเนาะ เบิ้ลตัวนี้เข้านะคะ พี่น้อง เข้าตัวเด่นเนาะ มาสามสามนะคะ ปกติสามแปดหก สำหรับสามแปดหกก็หลุดเด้อพี่น้องมีสามหก สามแปดเนาะ ไม่มีแปดหกนะคะ สำหรับล่างปกติเจ็ดเก้า เจ็ดเก้านะคะ พี่น้องมาในตัวกลับตัวกันนะคะ ตัวที่สาวโอนชอบเราก็เน้นให้เนาะ ในตัวกันนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับไปเป็นแนวทางบ้างหรือเปล่าเนาะ สำหรับตัวกันนะคะ ตัวกันก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กันไว้ด้วยนะคะ ตัวกันที่สาวโอนชอบเน้นให้ด้วยเนาะ สำหรับ วี ไอ พี บนนะคะ สี่หนึ่งสาม สำหรับ สี่หนึ่งสาม ตัวนี้เข้าแค่ เข้าแค่ตัวเด่นเนาะ หลุดนะคะ สายวิ่ง เอ่อ สายเจาะหลุดนะคะ เอ่อ สำหรับ เจ็ดเก้า ก็เข้าตัวเด่นนะคะ ฝันที่เก้าเนาะ สำหรับตัวนี้นะคะ วี ไอ พี ล่างออก ศูนย์สอง ศูนย์สอง กะหลุดเด้อพี่น้องบ่เข้าเนาะ สำหรับแนวทางเมื่อวานนะคะก็เข้าตัวเบิ้ลเนาะในนอยพิเศษนะคะสามสามล่างแล้วก็เข้า ตัวเจาะนะคะมาในตัวกันนะคะเข้าเก้าเจ็ดนะคะใน ฮานอยปกติล่างนะคะ พี พี เอฟ ซี ท่านใดเอาไปเป็นแนวทางก็ยินดีด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาตามต่อของวันที่แปดกันค่ะ สำหรับวันที่แปดนะคะ ตัวเด่นในวันนี้